ครับสวัสดีครับวันนี้ไก่พาชม ชาแนล นะครับวันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งคลิปนะครับวันนี้ผมจะพามาดูครับว่า ก่อนที่จะมาเป็นเสา คอนกรีตต้นใหญ่ๆตรงนี้นะครับข้างหลังผมนะครับ ว่าเขามีขั้นตอนยังไงนะครับแล้วก็ ก่อนที่จะขึ้นมาเป็นเสานี้เขาเขาทำแบบไหนมานะครับแล้วก็ มีวิธีการแบบไหนนะครับในในในการที่จะ ทำเสาสะพานคอนกรีตแบบนี้นะตรงตรงข้างหลังของผมนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูขั้นตอนนะครับว่าเขามีวิธีการแบบไหนนะครับแล้วก็ ก่อนที่จะขึ้นมาเป็นเสาแบบนี้เขา ต้องใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับว่าขั้นตอนเขาทำแบบไหนครับตามผมมาครับ อันนี้ครับนี่ตอนนี้ผมก็จะ มาอธิบายคร่าวๆนะครับอันนี้ผมไม่มีภาพกราฟิกให้ให้ดูนะครับประกอบกับคำอธิบายนะครับ อันนี้ก็จะให้ดูนะครับคร่าวๆนะครับแล้วก็ จะอธิบายไปเรื่อยๆนะครับก่อนที่จะมาเป็นเสาคอนกรีตที่แข็งแรงนะครับก็จะมี ผู้ติดตามท่านหนึ่งนะครับเขา อยากจะดูว่าก่อนที่มาเป็นเสาคอนกรีตนี้เขาทำเริ่มต้นกันยังไงนะครับ ครับเห็นพื้นที่ว่างๆแบบนี้นะครับก็จะเป็น พื้นที่ที่เขาได้ทำการเจาะเสาเข็มเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ในการขั้นตอนเจาะการเสาเข็มนะครับก็จะ ใช้ รถรถเจาะขนาดใหญ่นะครับจะจะเป็นตีนเหล็กนะครับจะเป็นล้อเหล็กนะครับคล้ายๆรถแบ็คโฮเราเนี่ยนะครับแต่ก็จะมี ช่วงที่ เอาไว้สำหรับขุดเจาะเสาเข็มโดยโดยเฉพาะนะครับ ก็ หลังจากที่เขาเจาะเรียบร้อยนะครับก็ ก็จะทำการขุดนะครับขุด ขุดเอ่อเอาเอ่อตัดเสาเข็มออกนะครับ เพื่อที่จะ สานเหล็กแล้วก็ เทเป็น footing ขึ้นมานะครับ นะครับอันนี้ ก็จะอธิบายคร่าวๆนะครับก็ บางท่านอาจจะรู้แล้วนะครับก็ก็คงจะเข้าใจได้ง่ายนะครับบางท่านก็อาจจะยังไม่รู้นะครับก็ ก็ขออธิบายแบบคร่าวๆแบบนี้ก็แล้วกันนะครับก็ ไปภาพกราฟิกผมไม่มี ประกอบคำนะครับ ครับหลังจากที่ เอ่อเจาะเทคอนกรีตลงไปข้างล่างแล้วนะครับเป็นเป็นเสาเข็มนะครับก็แบ็คโฮก็จะทำการ ขุดเสาเข็มนะครับแล้วก็ทำการตัดนะครับเพื่อที่จะมัดเหล็กนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูขั้นตอนต่อไปครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นหลุมที่เขาเอ่อได้ทำการเทเสาเข็มลงไปแล้วครับก็ จะเห็นตรงนี้โผล่มานี่ครับก็จะเป็นเสาเข็มนะครับแต่ไม่ใช่มีต้นเดียวนะครับ หนึ่งต้นเอ่อเสารถไฟฟ้านะครับของคอนกรีตหนึ่งต้นนะครับจะมีเสาเข็มอย่างน้อยๆนะครับ แปดต้นนะครับ อยู่อยู่ทางด้านล่างนะที่เขาเทไว้นะครับอันนี้เขายังไม่ได้ขุดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับว่าที่เขาขุดแล้วมันจะเป็นรูปร่างแบบไหนนะครับ อันนี้ครับนี่หลังจากที่ ได้ทำการเทเสาเข็มเรียบร้อยนะครับนี่เขาก็จะใช้แบ็คโฮนะครับ แบ็คโฮในการขุด เพื่อที่ให้เห็นต้นเสาเข็มทั้งหมดนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับก็หนึ่ง หนึ่งตอหม้อหรือหรือหรือหนึ่งต้นของสะพานรถไฟนะครับ ก็เอ่อของเสานะครับ ก็จะมีเสาเข็มอยู่ประมาณไม่ต่ำกว่าแปดต้นนะครับ นี่ครับอันนี้ก็จะมีทั้งหมดเอ่อแปดต้นนะครับ นี่ครับหลังจากเขาขุดออกมาแล้วครับเขาก็จะมีการตัด ตัดเสาเข็มนะครับ ตรงตรงที่โผล่ออกมานะครับ ตรงตรงตรงส่วนที่โผล่ออกมานี่นะครับ จะมีการตัดเสาเข็มนะครับ เอาออกทั้งหมดนะครับ เพื่อที่จะให้เห็นเห็นเหล็กแล้วก็จะทำการมัดเหล็กแล้วก็เท footing ขึ้นมานะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูขั้นตอนต่อไปนะครับ อันนี้ครับนี่ก็จะเป็นเสาเข็มนะครับ ที่เขาตัดออกไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวว่าเสร็จจากขั้นตอนนี้ครับเขาก็จะทำความสะอาดหัวเข็มทั้งหมด แปดแปด แปดต้นตรงนี้นะครับ ก็จะทำความสะอาดแล้วก็จะ มัดเหล็ก เขาเรียกมัดเหล็ก footing ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะเทฐาน footing นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามีเหล็กโผล่มาเต็มเลยนะครับ อันนี้ก็จะหลังจากขั้นตอนทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ เขาก็จะทำการมัดเหล็กนะครับ มัดเหล็ก เต็มพื้นที่ตรงนี้ครับเอ่อ โอบเสาเอ่อของเสาเข็มนี่นะครับ จะมัดเหล็กเต็มพื้นที่ตรงนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะมีการเข้าแบบเทปูนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอน เริ่มแรกนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมไปพาไปดูขั้นตอนต่อไปครับ อันนี้ครับก็หลังจากที่จบจาก ขั้นตอนในการมัดเหล็กเป็นฐาน footing แล้วนะครับ ก็จะออกมาลักษณะแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะเข้าแบบแล้วก็เทปูนแบบนี้นะครับ ก็ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก่อนที่จะเริ่มขึ้นมาเป็นเสาคอนกรีต ต้นใหญ่นะครับ นี่ก็นี่คือขั้นตอนการเท footing ของเขานะครับ ก็ด้านในก็จะมัดเหล็กเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือเขาเทแล้วนะครับ ก็ ถ่ายทำให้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 ดูไม่ทันแล้วนะครับ เขาเพิ่งมัดเหล็กเอ่อน่าจะเป็น เอ่อเมื่อวานนะครับเขาเข้าแบบกันอยู่นะครับ ก็ เขาคงจะเทเอ่อกันเมื่อคืนนี้นะครับ นี่ครับก็หลังจากที่สานเหล็ก footing เสร็จก็จะเทเนี่ยอันนี้จะเป็นพื้นฐานของ footing นะครับ ก่อนที่จะ เอ่อมัดเหล็กทางด้านบนอีกนะครับ เป็นเป็นโครงโครงของเสานะเป็นเป็นต้นเสานะครับ ก็จะมัดเหล็กตรงนี้เต็มเหมือนกันนะครับ เหล็กค่อนข้างเยอะนะครับ จะใช้เหล็กเยอะนะครับ แล้วก็จะเข้าแบบเทปูนขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนแต่ละขั้นตอนแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ เสร็จจากตรงนี้ก็จะเป็นการหล่อเสาขึ้นมาครับ โอเคครับเดี๋ยวจะไปดูขั้นตอนต่อไปครับ นี่ครับนี่ก็หลังจากที่เขา ได้เทฐาน footing เสร็จนะครับ เขาก็จะ เทต่อมาแบบนี้เรื่อยๆนะครับ นี่ก็จะเห็นเขามัดเหล็กขึ้นมาแบบนี้ครับเรื่อยๆนะครับ ก็จะเทไปเป็นทีละ step step ไปแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ต้องรอข้างล่าง ปูนได้ strength ตามกำหนดที่เขาต้องการแล้วนะครับ ก็จะ ทำการเทแบบ ช่วงต่อไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับจะเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้ก็จะเหมือนกันนะครับ ก็รอ strength ปูนให้ได้ strength เรียบร้อยนะครับ ก็จะทำการเทแบบใส่มัดเหล็กเทแบบเทปูน ในช่วงต่อไปอีกนะครับ นะครับก็จะเห็นนะครับนี่นะก็จะใส่แบบแบบนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะทำเหมือนกันนะครับ แบบนี้ทุกต้นนะครับ ก็จะเห็นเสาที่อยู่นู่นนะครับ ก็ถ้าความสูงเยอะครับก็จะใช้เวลา นานอยู่พอสมควรนะครับ ถึงจะมาเป็นเสาสำเร็จรูปได้นะครับ ก็ จะค่อนข้างใช้เวลาหลายวันนะครับ แล้วก็ใช้เหล็กที่เยอะมากนะครับ ครับนี่ครับนี่ก็หลังจากที่เขาเอ่อเทฐาน footing เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาถึงขั้นตอนการ เอ่อใส่แบบมัดเหล็ก มาเป็นรูปร่างเสานะครับ ก็หลังจากที่ เอ่อ ใส่แบบเทปูนเรียบร้อยนะครับเอ่อนี่ครับหน้าตาออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นเสาแบบนี้นะครับ อันนี้ยังเป็นต้นต้นต่ำอยู่นะครับ ก็จะมีต้นที่สูงนะครับ ที่เขาเท เอาไว้เสร็จแล้วนะครับ ก็นี่ครับ อันนี้ก็ก่อนที่จะมาเป็นเสา คอนกรีตที่แข็งแรงขนาดใหญ่แบบนี้ได้นะครับ ก็ก็มีหลายขั้นตอนนะครับ ตั้งแต่ รากฐานขึ้นมาตั้งแต่เทเสาเข็มตั้งแต่ ตัดเสาเข็มมัดเหล็กเทฐาน footing นะครับ แล้วก็มัดเหล็กเทเป็นรูปเสานี้ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ เสาต้นนี้นะครับ ก็อันนี้จะเป็นต้นต่ำอย่างที่บอกนะครับ นี่ครับก็ขั้นตอนก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับไก่พาชม ชาแนลนะครับ ก็ได้นำเสนอขั้นตอนการ เทเสาคอนกรีตนะครับ ก่อนที่จะมาเป็นเสาต้นใหญ่ๆตะงาดอยู่ข้างหลังของผมนี่นะครับ ก็ ก็มีหลายขั้นตอนนะครับ ก็หลาย step กันไปนะครับ ก็ใช้ใช้เวลา หลายวันอยู่นะครับ ในในการ ที่จะทำเสาขึ้นมาสักต้นหนึ่งนะครับ ก็แล้วแต่ความสูงนะครับ ก็ถ้าสูงก็จะใช้หลายวันนะครับ หรืออาจจะเป็นเดือนนะครับ ของแต่ละต้นนะครับ เพราะว่า เทหนึ่งขั้นก็ต้องรอ strength ปูนให้ให้แข็งก่อนนะครับถึงถึงเราถึงจะ ทำการมัดเหล็กแล้วใส่แบบ เทในชั้นต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะจะครบสมบูรณ์จนจนเสร็จสมบูรณ์แบบต้นข้างหลังของผมนี้นะครับ นี่ครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ หลายท่านก็อาจจะเข้าใจแล้วนะครับ เรื่องก่อนที่จะมาเป็นเสาต้นแบบนี้นะครับ ก็หลายท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับ ก็อันนี้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับท่านที่อยากจะรู้นะครับ ในการก่อสร้างเสาที่เป็นเสาคอนกรีตใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ไก่พาชม ชาแนลนะครับ ก็มีนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ยังติดตามแล้วก็ ทุกคำคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ยังไงก็ฝาก ช่องไก่พาชม ชาแนลนะครับ ฝากแนะนำให้ด้วยนะครับ ให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่สนใจงานประเภทนี้นะครับ ก็เข้ามาชมแล้วก็มากดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็จะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทางช่องไก่พาชม ชาแนลนะครับ เพื่อที่จะทำ เรื่องราวดีๆให้ดูกันอีกนะครับ แล้วก็ความคืบหน้าต่างๆ ในการก่อสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะไก่ไก่พาชม ชาแนลก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ